สวัสดีค่ะ
นั่นน่ะฟังนั่นก็นั่งได้ทุกอ่ะปูสาดให้ซ้อแน่
ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วตะวันแดงขอนแก่น นะคะ
สะบัดผมใช้กูอยู่น่ะ
กำลัง ทีมงานลูกๆทีมงาน หรือว่าแดนเซอร์กำลังเอากระลงกระลัง ลงจากรถ
อีตีว่ามาดอกต้องเลี้ยวหา
แม่ติ๋มก็ฮอดแล้ว และขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยนะคะ มื้อแลงมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องจองโต๊ะจองตั๋วจองโต๊ะ
อะไรก็ตีกูโลด ว่าเตียงก็หยอกกัน
จ้า
เป็น
อืม
ผู้เดียวเอามาสาดเดียว
คือ
แม่นั่งไหนแม่ ก็นั่งนี่เดี๋ยวกูแจกชุดก่อน
แม่นั่งข้างบน นั่งข้างบน
แต่เอามาปูอีกผืนนึง แปลมาปูเนี่ยนั่งไว้ก็ได้แต่เพื่อนปูแจกเฉยๆก็ได้เผื่อตรงนี้ แกมันกับปู ว่าแต่กับไปอาสาที่ตีมาปู อันลมมาเป็น
ที่ก็ ตรงอยู่ก็รู้สึกว่าจะแคบอยู่ก็สิไปยำเอากันเนาะ แม่ติ๋มนั่งข้างบน นี่คือบริเวณ หลังร้านเด้อพี่น้อง หลังร้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ น้องก้อยมาบ่ล่ะ
แม่อั่นกำลังถามอยู่จ้าเพราะว่าหน้าไข่ขึ้นแรง
โอ้ยโตนเนาะก้อยกับไข่ดูดูพี่น้อง ส่งกำลังใจน้องก้อยนำแม่ไข่เป็นไข้อากาศเปลี่ยน แม่ติ๋มก็ภาวนาเจ้าของอย่าไข้อย่าป่วยเด้ออยู่แล้ว คันไข้ก็จบข่าวจบเกมเลยพี่น้อง
เอาปูว่าเป็นตี เอา
ขอบคุณคลิปเมื่อคืนนี้เด้อที่เพิ่นถ่ายน้องยามีเนาะ ตอนนี้จะขึ้นถึง10,000วิวแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แม่แล้วยืนจมอหย่างนอนนี่เนาะ
จม <laughs> เมียจม <laughs> คือคำบอกพ่อเหรอ
นั่งในตู้นี่บ่ป้าคือได้อยู่ในตู้กระจกคือแท้
นางงามในตู้กระจก
นั่งงามตู้กระจกบ่
นางงามตู้กระจก
บ่แม่ปล่อยน้ำใส่แล้วก็ลอยนี่
สวยสาวสวย เออ
มันล็อกอยู่แม่ห้องมันนั่ง
เพิ่นรอเดี๋ยวเพิ่นก็มาเปิดให้
บ่ทันเจอ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเปิดให้ สวัสดีช่องน้องปิยพร ลำเพลิน Official
สุมาเจ๊กรุ
เจ๊กรุแล้วก็ไอ้เต้าสวัสดีไอ้เต้าด้วยนะคะสวัสดีช่องไอ้เต้า
สวัสดีเจ๊ครูเอ้า เฮ้ยยืนข้างถังอันนี้ได้แม่ปลอดภัยบ่ล่ะเอ้าถังอีหยังวะนี่
ไอ้เต้าโบ อ้าวก็บ้านอยู่นั่นล่ะปอดอยู่ <laughs>
ถังอัดแก๊สอัดหยังบ่ ถังเบียร์คือถังหยัง
อันนี้หลัง ร้านพี่น้องหลังร้าน หลังฮ้านหลังร้าน
แม่กินข้าวไป
กินมานำรถเหรอแม่ลูก
ได้หยังกิน
กินมานำรถเลย มาให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลอยู่นี่ก็ได้สวัสดีค่ะอาจารย์เทรน โอ้ยลูกข่อย มันลูกย้อนเลยแล้ว
หนักสุดไปเออ
สองสุดหนึ่ง
300
สวัสดีเพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ
แม่เอกแม่เอกของเรา ถ่ายคลิปก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปะเด้อคลิปแรกเด้อนี่ คลิปแรกคลิปแรก นอนหัวแปดหัวแปดพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ ก็คือแบบ เฮ็ดงานกลางคืนมื้อคืนนี่ก็อากาศหนาวอากาศเปลี่ยนขี้มูกไหล ย้อยๆพี่น้อง ภาวนาอย่าไข้อย่าป่วยอย่าเป็นหยัง บ่จ้า
ปฏิเสธแม่แต่ติ๋ม
บ่จ้าอันปอสวย ของแม่น่ะแม่ขนขึ้นไปแล้วเพิ่นพาแล้วเปิดประตูรับอยู่
ฟังนะคะ ฮัลโหลเฮ้ย
คนละบูได้มาแจก รีบรายชื่อมารายชื่อคนกิน
เหมือดไฟนางเอกไปใส่เหมือด
ครูเอกครูปอก็มาแล้วพี่น้อง
เอาไป
มาแล้ว
มาเอามายิ่งมาเอาก่อน
ผู้หญิงมาเอาชุด
ผู้หญิงมีผู้หญิงด้วยเหรอ
กำลังใจครับผมมันมาเด้อขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่หลาขอบคุณกำลังใจเด้อได้ยังกินแรงตามไม่รับเสื่อน อ้อมสื่อแกงมาอยู่ครับมากินเขาวน้ำกันนี่ล่ะสวัสดีพี่พี่มายนะครับ
เดี๋ยวสิพาย่างไปทางข้าง พาเดินไปข้างๆรถบัสใครอยู่บ่ได้จอดไกล ของหันก็จอดไกลแฮง โอ้ยน้องแก้มก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ โอ้จะอีหยัง
น้องลุงก็มา น้องลุงก็มาคือกัน น้องแนนนี่ด้วย เนสนี่แนนนี่แนนนี่แนนนี่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตบ่มื้อนี้ลูก
บ่ได้ขึ้นค่ะ
บ่ได้ขึ้น เป็นผู้ติดตามศิลปินบ่เอ้ย
อันแม่ติ๋มแล้วมาว่าหยังจ้า
บ่บ่บ่เราคันได้มา
ได้ยินว่าเราสิมาอยู่เด้
โอ้ยคนนั่นงามน่ะมาดึกๆพุ่นตอนเก็บโต๊ะพุ่น
สิจ้าเรานั่งอยู่ไสเนาะ
เรามานั่งแล้วรอ สวัสดีค่ะ คุณลูกเดมอน มอน สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ติ๋มด้วยนะครับ
คือเด็นั่งมอไซค์มาลูกห้องอยู่แถวนี้เห็นบ่
ครับผมอยู่ในเมืองครับแล้ว อีนิดหน่อยนี่มาก่อน
เออมาเบิ่งร้านลาวก่อน
ว่าสิตื่นมาอันคู่นัด4 โมงแลงมันโอ้มันเมียเนาะแม่มันตื่น4 โมง
แม่นเฮาเดินทางไกลขับเองบ่รถนะ
ครับ
อ๋อเต็มที่
4 โมงครึ่งมันก็เลยนี่ล่ะ เอามอไซค์ออกมาก่อนเลยแล้วก็จังจัดสคริปต์เฮ็ดอิหยังแล้วจัด blocking แล้วก็จังกลับไปอาบน้ำแต่งตัวออกมาใหม่
อ๋อ เอาสู้ๆเด้อลูก
มันมีว่าท่านได้อาบน้ำนี่นี่มัน
เอาบ่บ่อาบก็รอบ่อาบก็รอ
โอ้ขอบคุณครับแม่หนวดก็ยาวแล้วท่านได้โกนออกอยู่
เออเออเออ
ครับเป็นแม่ครับเจอกันคืนนี้ครับผมจวดจัดแน่นอน
ตะวันแดงขอนแก่น
ครับผม
ตะวันแดงขอนแก่น
ตะวันแดง
ใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่ กว้างขวางโอโถง น้องไดมอนด์ก็มาแล้วพี่น้องมาเบิ่งลาดเล่าวแล้ว แม่ติ๋มก็ ดีใจเนาะ ได้ร่วมงานกับลูกกับเต้ากับพี่กับน้องโอ้ยคือสิแม่น อดีตชาติได้เฮ็ดบุญร่วมกันเนาะจังได้ร่วม จังได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจังน้องแนนนี่จังผู้ใดมาใหม่แม่ติ๋มก็แนะนำในสิ่งที่ ดีๆให้เนาะ ตามที่แฟนคลับแฟนเพลง ได้บอกว่าแนะนำน้องอันนั้นอันนี้เด้อให้น้องมืออ่อนแน่ แม่ก็สิคอยบอกคอยสอนหั้น ก็บ่รู้ว่า ก็สิสอนเท่าที่สอนได้หั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิค่อยเป็นค่อยไปหั่นล่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเฮาก็ ช่วยกันเบิ่งกันแยงเนาะเป็นหูเป็นตาช่วยกันช่วยให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ ช่วยเป็นหูเป็นตาได้คือกัน มีหยังก็ คอมเมนต์มาบอก มาสอนมาบอกแม่ติ๋มก็สิได้แนะนำน้องจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ โอ้ชุดสีสวยมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆหลังร้านหลังร้านพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ